ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอ นะครับ เป็นโครงอลูมิเนียมนะครับ ที่เห็นจะเป็น โครงอลูมิเนียมจะเป็นด้านสูงนะครับ มีทั้งหมด สิบสอง ชิ้น สี่ชุด ทำเป็นเสาได้สี่เส้นนะฮะ ขวามือสุดก็จะเป็นสามทางนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงอลูมิเนียมด้านยาวนะครับ มีทั้งหมด สิบหก ชิ้นนะครับ สี่ชุด สี่เส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงอลูมิเนียมด้านกว้างนะครับ มีทั้งหมด สิบหก ชิ้น สี่ชุด สี่เส้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบ ต่อกันเป็นเส้นยาวๆตามภาพนะครับ จะมีด้านสูงยาวกว้างนะครับ แล้วก็สามทางครับ สามทางมีทั้งหมดแปดตัวนะครับ เสามีทั้งหมดสี่เส้น ด้านยาวมีทั้งหมดสี่เส้น ด้านกว้างมีทั้งหมดสี่เส้นนะครับ ขอบคุณมากครับ